กว่าจะมาเป็นตุง เพื่อใช้ในงานเฉลิมฉลองของงานวัดงานบุญ ประเพณีต่างๆของชาวล้านนานี่เดี๋ยวเราจะติดตามว่า ตุงยาว3 เมตรเนี่ยต้องนั่ง ปักกันอย่างนี้นะ ได้สีต่าง
19
ๆแล้วแต่จิตศรัทธา
เสียงเข้า
กะ ตามใจเขาจะมีจิตศรัทธา
จิตศรัทธาที่จะ
ที่จะไป
ปักตุงเพื่อที่ไปงานฉลองเนาะ
ทำบุญ
ฉลองศาลาการเปรียญ
ทำบุญ
ภาษาศาลา
การเปรียญ
เจ้า ถักเสร็จแล้วอันนี้ก็ ปัก อุทิศให้กับ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ตุง ก็จะมาแขวน ตรงนี้ แล้วก็ จองที่ตุงของแต่ละคน ที่เห็นนี้คือเขามาเอาที่กันก่อนคือเสาที่เขาปักจองที่กันนะ แล้วก็มีชื่อ เขียนไว้ว่าของใครเนี่ย มาบ้านมาปัก เอาตอกมัด ตอกก็คือไผ่
ตับปักตุงปักตุงเจ้าช่วยกันทำบุญนะเจ้าเนอะ
เส้นเล็กๆ แล้วก็มาแขวน